สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ พบกับพวกเราชาว Trick Room นะครับ วันนี้พบกับผมคิมจุมุครับ
ครับผมผมซีเก้งนะครับ
ครับ วันนี้มาในคู่ของคุณคิงและคุณอิงนะครับผม
อืมบอกเลยว่าหน้าใหม่เกือบทั้งคู่เลย
อื้อหือเก่ามาก
อืม
ทั้งคู่มาใน deck ของอ่าลิซาดอนนะครับ อี เอ็กซ์ นะครับผม
บอกเลยว่านี้เป็นแมตช์ mirror นะครับผม
โอ้โห ถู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 ครับ
โอ้โห
โอ้โหเล่นคุณใสครับผม
คุณอิงแบบ
อ่าเริ่มเกมมาแล้วครับ
พร้อมที่จะเริ่มเกมแล้ว
ใช่ ทางคุณคิงครับเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ เริ่มด้วยป๊อปโปะครับผม
อืมก็จะเป็น deck ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งผีกับป๊อปโปะนะครับ
ครับ อ่า
โอ้ยคุณคิงไม่ได้เริ่มก่อนนะครับผมแต่เขาจั่วโมนิแกนครับผม
อ๋อ
เป็นคุณอิงนะครับผมที่เริ่มก่อน
โอเค ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วเหมือนกด Hyper Ball อย่างนี้เรียกตัวอะไรเอ่ย
อ่า เช็ค deck ก่อนครับ ครั้งแรกอ้าวโหมาด้วยความรวดเร็วครับ
โอ้โหแล้วโอ้โหเป็นโลตอมแบบไม่คิดเลยครับผม
ไม่คิดเลยครับไม่เช็คละ
โหแล้วไม่ search ต่อแล้วไม่ไม่ดูอะไรด้วย
ใช่ ใช
ก็คือแบบ
่
รีบมาก
ลงไปเลยครับผม
โอ้โหโลตอมจั่วสามผ่านไม่ลงฮิโตะคางิเลยครับผม
ใช่ครับ อือหือ แบบสุดยอดมากครับ เป็นผู้เล่นที่เล่นรวดเร็วมาก
โหแล้วกด Nest Ball เลยครับผมสำหรับคุณคู่คิง
ครับ อ่า
โอ้โห
คุณอิงบอกว่าเร็วได้เท่าผมไหมอ่า
โอ้แต่คนนี้เช็คละเอียดนะครับผมโอ้โหแล้วลงไปโลตอมเหมือนกันโอ้โหไม่ดูต่อแล้วครับผม
อ่าเหมือนกันครับผม สับเหมือนกันครับ ทั้งคู่พากันสับครับ โอ้โห
ต้องทำเวลานะครับผมโอ้โหโหมือคุณคู่คิงก็ไม่ต่างกันครับ
สลิปจะพังไหม ใช่ครับ
ไม่มีโปรฟินไม่มีอะไรเลย
ลงเป็นโยมาวารุครับ
โอ้โหแล้วกดเป็นอาจาโมเลยครับผม
อ่า สับเลยรอเลยครับคุณอิงเหมือนรู้
โอ้โห ใช่แล้วผมว่าต้องโดนแน่
ใช่ เพราะว่าสปินโรตอมจั่วไปแล้วสาม
ๆใช่แล้วสวินโลตอม
เออไม่ใช่ สปินโรตอม โรตอมวี
ใช่ครับผม
ชาร์จทันใจ
แล้ว
อ่า
จอนคนละหกไพ่ครับผมต้นเกมโหแล้วมือแบบพร้อมมากครับผมทั้งโปรฟินทั้ง
อื
Hyper Ball
ม อ้าวลิซาดอนขึ้นมามือแล้วครับ แต่ว่ายังโวไม่ได้
โอ้โหลงเป็นฮิโตะคางิครับผมเหมือนจะใช้โปรฟินต่อเลยครับผม
อ่าโบฟินไปเลยครับ ยาวๆ ไม่รู้ว่ามือคุณอิงจะดีขนาดนี้หรือเปล่านะครับ
ใช่แล้วครับผมแต่มือของคุณ
โอ้โห
คุณคิงเนี่ยโอ้โห
เห็นเห็นมือคุณอิงไหมครับผม
ดีมาก ไม่เห็นนะครับเมื่อกี้
โบฟินสามใบ
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
triple
triple โบฟิน
triple โปรฟินนะผม
โอ้โห
โอ้
ลีกันไปและลีกันมาครับ
บอกเลยว่าน่าจะเป็นมือที่แบบว่ามือที่แล้ว
ใช่ครับ อ่า ชาร์จทันใจครับผม ตาม step ครับผม ครบแล้วครับ
อ่าจั่วสามผ่านครับผม
คุณคิง แล้วก็
โอเค
อ่า
จั่วสามผ่านเลย
มัวแต่โม้เมามอยกันอยู่ครับ
โอ้แล้วเข้า turn เป็นคุณอิงครับผม
เกิดความรวดเร็ว
คุณอิงใช้เป็นโอ้ triple โบฟินครับผม
บอกแล้วเป็นไงล่ะ
โอ
ผม้เห็นมือถึงกับอึ้ง
อะไรดีกว่าโปรฟินสองใบครับ
โบฟินสามใบครับ
โอ้โหแล้วมากันแบบนี้หมด deck แน่นอนโปรฟิน
แน่นอนมาแล้วครับ มาแล้วพบโปะจะตั้งเหมือนกันไหมครับ แต่ว่าอยู่คนละตำแหน่งแค่นั้นเองต้องเป็นผีอีกตัวไหม
ใช่แล้ว
อา นี่นี่เปลี่ยนเลย
โอ้โหแล้วมาครบเลยครับผม
ริซ เอ่อฮิโตคังเงะ
คือแบบ
สามตัว
เอาดอนตีครับผม เด็กดอนก็ต้องลงดอนเยอะ
ใช่ครับ คำนับเลยครับคุณคิงครับผม
ๆ โอ้โห
โอ้โฮตัดเลยทันที
มาเยอะขนาดนี้
โอ้โฮ ตัดเสียจนป้าย V-Star กระเด็นเลยครับ
ตัดอย่างนี้แปลว่าไม่เสิร์ชแล้วนะครับผม
อะฮะ
โอ้แล้ว โอ้โหใจเย็นมากครับผม
โอ้โฮ
โรตอมจั่วสามเลย เข้า
ชาร์จทันใจ
turn คุณคิงอย่างรวดเร็วทันใจ
ครับผม
โอ้โห แล้วมือคุณคิงแบบพร้อมจนไม่รู้จะพร้อมยังไงแล้วครับผม
อื้อฮือ
ทั้งลูกอมทั้งพีเจียส
อามาแล้วครับ โตพีเจียแล้วครับ นั่นไงโอ้โฮ
โอ้โห
และ และยังไงต่อ และยังไงต่อ
อืม เอาแล้วลงเป็นลิซาโดะครับผม
อา ลงเป็นซิดะลิซาโดะครับ
โห มือ มือของคุณคุคิงเนี่ยนำคุณอิงไปเยอะมาก
ใช่ครับอา Hyper Ball
โหแล้วใช้ เป็นอะไรครับเนี่ย
ทิ้ง Poppo ไหม Poppo
โอ้โห เป็น Hyper Ball
อืม ยังเก็บไว้อยู่ อา ๆ ชักขึ้นครับ ยังไงครับ
ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะต้อง search อะไรมา
ใช่ครับ
คิดว่าคงเป็น ลิซาดอน อี เอ็กซ์ นี่แหละครับผมเพื่อเอาไพ่
ใช่ แล้วก็ใช้ Poppo อา เช็ก deck ก่อน Poppo
โอ้ เช็คก่อนดีกว่า
เอ๊ยพีเจียดนะครับ อา เช็กไว้ก่อน
มันจะกำลังเช็คลิซาดอนครับผม
ว่าจะยังไงด
เช็คจี้เช็คของ
ี โอ้โฮ ครับ เช็กดูครับ มี Full Two ด้วย อื้อฮือ
โอ้โห เป็นลิสต์ที่แบบว่า สามัญเลย
อา แต่เหมือนเขาจะใส่ Ace Spec เป็นต้นไม้ยักษ์วิเศษนะครับ
ใช่ครับผม เพื่อประหยัดลูกอม
ใช
แล้วก็อาจจะเล่นท่าที่หลากหลายได้มากขึ้น
่ ใช่ แต่ว่ามันจะดีต่อตัวซามาโย เอ๊ย โยมาวารุนะ
ใช่ครับผม
เขาจะโตขึ้นมาแล้วระเบิดได้ แต่ไม่ดีกับ Raiden เอ๊ย Lizardon อี เอ็กซ์
ใช่ครับผม เพราะว่าต้องลงจากมือเท่านั้นถึงจะเกิด
เพราะว่า ใช่
โห แล้วพี่เจี๊ยบหยิบออกมาเป็นลูกอมครับผม
Ability ถึงจะเกิดนะครับ อา และแน่นอนครับผม search deck ก่อนเพื่อดูว่า Lizardon อี เอ็กซ์ อยู่ไหม
แล้วเขานับพลังงานรอแล้วนะครับผม สำหรับคุณครูคิง
ใช่ครับ
โห แล้วจะเตรียมโวเลยนะครับผม
เอาแล้วครับผม
เอาโวเลยเป็นลิซาดอน
โวเลยเอ๊ะๆอืมมาแล้วครับ
อีเอ็กซ์ ครับผมปกครองแดนชำระล้าง
ครับ เปิดหาการ์ดพลังงานไฟ สาม ใบนะครับ ติดที่โปเกมอนนะครับของเรา
ใช่ครับผมตามใจชอบเลย
ใช่ เอาละครับ ติดที่ Lizardon อี เอ็กซ์ นะครับ สอง ใบ
อืม แล้วไม่ติดเพิ่มแล้วนะครับผม
อา ประหยัดครับผม
ใช่แล้ว ไม่อยากให้ติดแล้วแบบ
ไม่อยากให้นะ
หายไป
ใช่ เพราะว่าเขาไม่จำเป็นต้องติดตัวเพื่อที่จะให้ตัวใดตัวหนึ่งหนี
ใช่ครับผม โอ้โห เป็น Hyper Ball ครับ
อืม
ทิ้งเป็นป๊อปโปกับ
เออ ๆ ๆ
ลอสวีเปอร์ครับผม
ใช่ครับ จะโตตัวไหนอีกไหม จะยังไงอีก ไหม
Hyper Ball หาอะไรอีกสักอย่าง
อะ
โอ้ แล้วเป็น
โอ
โอ้โห
๊ย
ซามาโยรุครับผม
ครับผม อา คุณคิงบอกว่านำไปแล้วนะครับผม หนีเลย แล้วก็
เหมือนจะโอ้โห
ตีเลยนะครับ
โว โวผีรอเลย
ใช่
ครับผม สร้างความกดดันให้กับคุณอิงโอ้
เหลือหนึ่งใบในมือครับตัดให้ด้วย
แล้วตีเลยครับผม เบอร์นิ่งดาร์ก หนึ่งไพ่ครับ
ครับ ทันทีครับผม Burning Dark
โอ้โห บอกเลยว่าคุณอิงเนี่ยก็หนักอยู่ เพราะว่าพีเจียส เพราะว่าป๊อปโปเนี่ยยังไม่ได้โตเป็นพีเจียส
ใช่ ๆๆอา
อ่ะแล้วลงเป็น
คิจิคิสึครับ
คิจิคิสึครับผม
โอเค แต่มือคุณอิงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
โอ้แล้วบนมือมีฟูทูมีของเลยครับผม
ใช้ ใช้เลยไหม แหม อยู่ก่อนครับ
ผมมันจะกดไฮเปอร์บอลก่อนครับผม
อาไฮเปอร์บอลก่อนครับผม ทิ้ง
มานาฟี่ครับผม
ใช่ครับ ซึ่งไม่ใช้แล้ว
ใช่แล้วเพราะว่าไม่มีตัวสเปซ
ใช่ฟูทูก็ไม่ใช้ครับ
อ่ะแล้วทิ้งเป็น ฟูทูต่อเลยครับผม
อื้อฮือ แล้ว search deck ทันทีครับ คิดว่าน่าจะตัวโปโปะหรือว่าโตลิซาโด
อ๋อโต
ลิซา ลิโตคาเงะ
ใช่แล้วผมต้องโตเหมือนเป็นพีเจสก่อนเพื่อเสิร์ชของ
อืม พีเจียก่อนนะครับ แสดงว่าน่าจะมีลูกอมในมือหรือเปล่า
โอ้โห
ยังไงดี อา เอา เอาโรตอมวีครับขึ้นมาครับผม เพื่อให้เขาต้องหนีนะครับ
โอ้โหแล้วกดนกจั่วครับผมเตือนที่แล้วโปเกมอนหมดสภาพ
เหมือนว่ายังไม่มีลูกอมนะครับ
โอ้โห ตอนนี้มือคุณอิง เอ้ย มือคุณอิงเนี่ยค่อนข้างแบบ
คุณอิงถูกแล้วครับ เยอะมากอะครับเยอะแต่แย่เหรอ
แย่มากครับผม ใช่ครับผมเหมือนกำลังจะกดโลตอมหรือเปล่า
เฮ้ย แต่ไม่แน่นะ
เพราะถ้าตีได้เขาน่าจะตีไปแล้ว
ติดพลังงานไปก่อนครับ และจากนั้น
โอ้โห แล้วกดวิวะครับผมดูมือทิ้งเป็น
โอ้โฮ บีวะเลยครับขอดูเอาทิ้งไปเลย
ไฮเปอร์บอล โอ้โหแล้วทิ้งไปเลยครับผม
ไฮเปอร์บอล จะทิ้งออกนอกโต๊ะครับ <chuckles> ไม่ได้นะครับคุณคิง
โอ้โหคู่นี้
คุณจะทิ้ง อื้อฮือ อย่างงี้ไม่ได้และ
โอ้ แล้วโลตอมเลยครับผม
โรตอมเลยครับ
โอ้โห มือค่อนข้าง
ใช่ คุณคิงจั่วทันทีครับอ้าว
เยอะมากแต่เล่นไม่ได้ครับผม
เป็น พี จอดครับ
เข้าเทิร์นคุณอิงเลย
และก็ และก็มีแค่ ยังไงดี ยังไงดี
คนเป็นพีเจสมักเสิร์ชครับผม
ใช่ครับ หาแล้วครับตอนนี้
โหโลตอมบนแขวนอย่างนี้ต้องหาอะไรมาลงหนีลงครับผม
ใช่ครับ ต้องหาจี้มาติดนะครับ
ใช่
ซึ่งจะดูวิ เดี๋ยวมาดูวิธีการว่าเขาจะติดจี้ยังไง แต่เขาบอกไว้ก่อนว่า deck นี้นะครับผม คุณคิงมาแต่ตัวเปล่าเลย
ใช่ครับผม มาถึงยืมเด็กก่อนเลย
ยืม deck ก่อนเลย แล้วเราก็บอกว่ามีแต่ลิซาดอน
แบบ ใช่ เขาก็เลยต้องจำใจเล่น
ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาเป็นผู้เล่นชาร์ปโกที่เก่งมาก
ใช่ เรียกได้ว่าเก่งที่สุดในร้าน Trick Room เลยก็ได้
ใช่ครับ เพราะว่า
เล่นอยู่คนเดียว
ถูกต้อง <laughs> แต่ทีนี้นะครับ
<chuckles>
deck ชาร์ปโกที่ร้านมีเนี่ย ของถูกถอดไปแล้ว
ใช่แล้ว ถ้ามารอบหน้าก็ต้องใส่ของใหม่ก่อน
ใช่ครับ
โห แล้วเหมือนจะพีเจียสเสิร์ชเป็นจี้หรือเปล่า
เอาเป็น
เพราะว่าอาจจะติดหนีตีเลยก็ได้
ใช่ แต่ยังไงนะ
หรืออาจจะโอ้โห แล้วเหมือนจะวัดใจครับผม
โอ๊ย วัดใจครับ นันจาโมครับ
เสิร์ฟเป็นนันจโมเลยครับผม เพราะว่า
มือเนี่ย
ลุ้นหกใบเอ๊ะ
ใช่
ห้าใบเอาจี้ไฟดีกว่า
แต่ว่าทางนู้นนะครับมีมือเยอะ
ใช่ ก็เลยอาจจะต้องรีด้วย
จำเป็นครับ ต้องรีครับผม แต่อาจจะดีสำหรับคุณอิงก็ได้
ใช่ครับผม
เพราะคุณอิงมือแย่เหมือนกัน
ใช่ แต่คิดว่ากดนันจโมก็ไม่เสียหาย
อา ใช่ครับ ก็ถือว่าดีอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลดมือเขาได้
ใช่โอ้โหแล้ว ใช้เลยครับผม
อา หก ใบ คุณอิงยังไง
คุณอิงหกนะครับผม ส่วนคิงห้า
อา ใช่แล้ว
ขอแค่พลังงานหนึ่งใบ โอ้ แล้วเหมือนไม่มีพลังงานครับผม
โอ้ไม่มีพลังงานครับ ยังไงดี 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 โอ้โฮ มีไฮเปอร์บอลครับ
โห หนักเลย
อา ไฮเปอร์บอลครับ ใช้ Counter Catcher และเนจิกิไหม
ทิ้งเคาน์เตอร์ แคชเชอร์
เนจิกิไหม หรือว่าจะทิ้ง Radiant Lizardon ครับ อ่า มีการ มีการขู่กันเกิดขึ้นไอ้ตัวนี้
กำลังขู่ว่าอยากเอาผีนะแบบกดไฮเปอร์บอลเอาผีดีไหม
ใช่ จะระเบิดทิ้งเลย แต่เลือด เลือดของ อ๋อ น่าจะบอกว่าโปโปะเลือด ห้าสิบ
ใช่อันนี้เป็น
ไม่ใช่เลือดเอ้ย หกสิบ ไม่ใช่เลือด ห้าสิบ
ใช่
ไม่งั้นละผีระเบิดได้แล้ว
ก็คือ ใช่แล้วผม ถือว่ารอดตัวไป
ใช่ อ่า มีเด็กกลับหัวกลับหางครับ
โหแต่ว่า ทิ้งเป็นเนจิกิครับผม
อ่า แล้วก็ search ทันทีครับคิดว่าน่าจะ
ใช้ไฮเปอร์บอล
search เป็นอะไรดี จะระเบิดทิ้งไหม หรือว่าจะเป็น
ทำยังไงถึงจะได้จี้มา
ลิซาดอนเพื่อเอาจี้
เอาจี้ ใช่ ลิซาดอนแน่นอน
หรือ
ไม่งั้น turn นี้จะไม่ได้ตีแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใจคอใจคอจะระเบิดทิ้งอย่างเดียวเลย
โหแล้ว ก็อยากได้โยนัวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่อยากให้พีเจเขาโต
อืม ยังไงดี ซึ่งลิซาดอนของเขาก็จะโต
โอ้
โต โตแบบพลังโจมตีก็จะเพิ่มมากขึ้น
ใช่แล้วผมค่อนข้างคิดหนักเลยช็อตนี้แต่
ใช่ครับ เอ๊ะต้นไม้ดีไหม เอ๊ะ
คิดว่า
ยังไง
โอ้เราต้องตีครับผม
เอาไม่ได้โอ้
ยังระเบิดไว้ที่หลัง
เป็นลิซาดอน อี เอ็กซ์ครับ
ตีไปก่อน
อ่าลงเอามาเอาวางทับเลยครับแล้วก็หาพลังงานอีก
โอ้แล้ววางทับล่างหนึ่งเลยครับผม
สองใบ สามใบครับ
ใช่ผมปกครองแดนชำระล้าง
จะเอามาหมดเลยไหมอื้อหือ หนึ่งครับ สอง สองโอ้โห
โอ้โห ส่งให้กับโรตอมไหม อ๋อให้กับตัวเองแล้วก็อีกใบให้โรตอมครับผม
โอ้โหมีอีกใบครับ อื มใช่ครับ
โห พร้อมมากครับผมตอนนี้
ใช่ครับ แต่ว่าก็จะตีแค่ ร้อยแปดสิบ นะครับ
ใช่ครับผม เพราะว่าคุณอิงเนี่ยยังไม่ได้เทคไพ่ไปโหแล้วขึ้นมาตีเลยครับผม
ใช่แล้ว ตีเลยครับผม
Burning Dark โหแล้วได้เป็นความความฟุ้งซ่านของอาโคมาคุง
โอ้โห ไม่ใช่แล้ว จิตยึดติดของอาโคมา
อ๋อ จิตยึดติดนะผม
อืม แต่ที่คุณอิงทำก็ถูกนะครับ คุณอิงเลือกเป็นลิซาโดะ สามใบ สามตัว
ใช่แล้วครับผม
ตั้ง เพราะว่า
พอคิดว่าอาจจะโดนระเบิดที่มีอยู่สองตัว
ใช
ก็เลย่แบบว่า
ตั้งตัวตีรองไว้เลย
ใช่ครับผม
อืม
พอแล้วกดเป็นเปเปอร์ครับผมหยิบไอเทมกับไอเทมติดครับผม
ใช่แล้วอาเป็น Hyper Ball กับอะไรดี
แน่นอนว่าต้องเป็น กับหินเขียวแน่นอนครับ
หินเขียวไหม มีไหมติดไพ่ไหม ซึ่งถ้ามีหินเขียวเนี่ยเขาจะสามารถ
เป็นพีเจได้เลย
โตพีเจียได้
ใช่แล้ว
ใช
อาจจะกู้สถานการณ์มาได้
่ ตอนนี้ก็ถือว่าเอ๊ะ
โหแล้วเป็นผ้าคาดหัวสู้ตาย
ผ้าคาดหัวสุดแสดงว่า หินเขียว
แปลว่ามี หินเขียวที่ไพ่
นะ หรือยังไง
หรือไม่ก็มีอยู่บนมือแต่ถ้ามีอยู่บนมือคือต้องติดนานแล้ว
มีอยู่บนมือ ต้องติดแหละ เฮ้ย ไม่เป็นไร เพราะว่าเขา เขาอาจจะกลัวว่าอาจจะถูก Lost Sweeper
อ๋อ
ใช่ ถ้าเขาติดแล้วไม่ใช้
อืมเอาแล้วทิ้งเป็น
อือฮึ
Perfect จี้ไฟครับใช้เป็น Hyper Ball
ใช่ครับ ซึ่งก็จี้ไฟไปแล้ว
search โปเกมอนขึ้นมือได้เลยต้องเป็น พี จี แน่นอน
อะ ปิดไม่เห็นครับผม
เฮ้ย โอ้ไม่โชว์ด้วยนะครับผมปกติต้องโชว์นะ
อาจจะเป็นลิซาดอนก็ได้ อ่า
อืมปกติปกติต้องโชว์นะ
Hyper Ball นะครับผมโอ
โอ้ยโอ้โหหยิบขึ้นมือ
้
แบบไม่โชว์ด้วยครับผมโอ้โห
หยิบขึ้นมือไปไม่ชม ใบอาโตแล้วครับผม
โอ้แล้วเป็น โอ้โหอย่างนี้แปลว่า
ลิซาดอน อี เอ็กซ์ ครับ
พี่เจี๊ยบเนี่ยอาจจะติดภัยหรือเปล่าครับผม
อื้อหือ หรือยังไง หรือยังไง หรืออาจจะคิดว่ายังไม่ต้องตัวพีเจียหรอกตีไปเลย
โอ้โห
เพราะว่าทางฝั่งของคุณอิงเนี่ยจะตี สองร้อยสี่สิบ damage
ใช่แล้ว
ซึ่งคุณคิงจะตีได้ ร้อยแปดสิบ เขาคิดว่าตีไม่ตายหรอกอืม
ใช่ครับผม แต่มันก็ยังต้องตีสองทีเหมือนเดิม
ใช่ครับ คิจิคิจิสึ อ๋อ ติดให้คิจิคิจิสึครับ
ใช่ครับ อื
และยังไงและยังไงใช้ไปแล้วคิจิคิสึ
ให้แบบนี้เพื่อกันโดนแขวน
ซึ่งถ้าติดอีกหน้า
โอ้โห แล้วตอนนี้ครับผม
พาคาโถสู้ตายครับ
คุณคิงเนี่ยเทปไปสองไพ่จะเป็นสองสี่
สองร้อยเจ็ดสิบ ครับผม
แล้วก็จะมีผ้าคาดหัวเป็นสองร้อยเจ็ดสิบครับผม
แต่ไม่น็อกครับ ไม่หมดสภาพนะครับ
โอ้ยังขาดอีกหกสิบเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับคุณอิงนะครับ เพราะว่าทางฝั่งนู้นเขาตีแล้วไม่หมดสภาพแน่นอน
ใช่ครับผม โอ้โห แล้วแบบว่า
อ๋อ ยังไงดี
คุณคิงเนี่ยมีผีถึงสองตัวครับผม
แต่อย่าลืมว่ามีพีเจียดอยู่สามารถหาคำสั่งบอส search เอามาฆ่าคิจิคิสึหรือไม่ก็โรตอมวีได้
อืม คือคุณคิงตอนนี้เนี่ย แค่ตี แค่ตีเรื่อยๆก็ชนะแล้ว
ใช่ใช่ถ้ามีบอสสองใบเนี่ยหาจากพีเจียดในสอง turn
อืม
ถือว่าน็อกเลย
ใช่ครับผม
เพราะว่าเขามีตัวตีรองอยู่แล้วก็คือตัวลิซาดอน อี เอ็กซ์ ที่อยู่ข้างล่างนะครับ
ใช่
อื้อหือพร้อมเสียนี่อะไร
โอ้โหบอกเลยว่า
มือดีเหลือเกิน
พีจีเอสเนี่ยเสิร์ชเลย
อือหืออ่าชี้ครับ
เหมือนไม่ไม่แน่ใจว่ากำลัง
คุยโมโอ้อวดอะไรอยู่
กำลังหมายถึงอะไร
จะเอ้ยยกฟูทูยกไหม หรือยังไง ไม่อยากเสียไพ่
โอ้โห
หรืออ่ะบอสอ่าต้อง
ตอนนี้มีหลายท่ามากเลยครับสำหรับคุณคิง
ต้องบอสโอ้ยบอสมีสองใบด้วย
โอ้โห แล้วบอกเลยว่าพร้อมมากครับ
พร้อมมากครับ
อืมเสิร์ชเป็นอะไรเนี่ย
แถมยัง
ตอนนี้เกมมันนำเกิน
โอ้โห แถมยังมีซามาโยรุอยู่ที่เบนซ์ด้วยนะครับ
อืม ทำอะไรก็ดีไปหมดครับผมตอนนี้
พร้อมที่จะโตและระเบิด ถ้าระเบิดก็ตีได้เลย
ใช่แล้วครับผม
ไม่หมดสภาพนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยสามสิบ ยังไม่น็อกครับ
ใช่ครับผม มันจะเป็น
เป็นสามร้อยสิบ
ใช่แล้วขาดยี่สิบครับผม
ใช่ใช่
คือคุณคิงเนี่ยอาจจะลงเป็นนักรบเหล็กก็ได้
เอ้ยไม่นะถ้าเขาระเบิด
ระหว่าง
อ่า โยมา ไอสามา เอ่อ โยมา ไอสามาโยรุ
อ๋อ เทปไพ่เพิ่ม
ใช่ เป็นสาม เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ
จะเป็น สองร้อยสิบบวกร้อยสามสิบเป็นสามร้อยสี่สิบ
เออ สามร้อยสี่สิบเนาะ
ตายเลย
นั่นนะครับ
โอ้ อาจจะเป็นแผนของคุณคิง แล้วเลือกเป็น
อ่ะเป็นบอสครับอือหือ
บอสครับผม
เขาคือเล่น เล่น play safe
ใช่ เขาอาจจะบอสเป็นนกจั่วก็ได้ครับผม
ใช่ครับเพื่อให้ฝั่งตรงข้าม
เพราะ
turn ถัดไปไม่สามารถจั่วได้นะจริงๆด้วยครับ
อืม โอ้โหแล้วบอสเป็นนกจั่วครับผม
แต่ว่าความแข็งแกร่งจะมาอยู่ที่ลิซาดอนของคุณอิงนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเพราะว่า
โหแล้วผีมันจะไม่ระเบิด เพราะว่า โอ้ ต้องระเบิดครับผม
อ่ะระเบิดครับระเบิด เอา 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 damage เหรอฮะ
ต้องลงใส่ลิซาดอนหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อฮะ อ่ะ อ่า ถึงก็อึ้งไปเลยครับระเบิดใส่คิจิคิจิสึครับแล้วตีเลยเพื่อเอา
โอ้โห นกจั่วครับผม เอาแล้วตีเลยครับผม
damage
ฮะ
อ๋อ ใช่ว่า damage เพื่อไม่ให้ไม่ตายครับผม ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่นกจั่วมันสองสิบนะครับ
สองสิบเขาตีร้อยแปดสิบ เพราะทางนู้นยังหกไพ่
ไม่ก็คือเรากดผีใส่ตัวอื่นได้ครับผม
ใช่เออ
แต่ว่าเขายังกดใส่นกอยู่
นั่นน่ะสิ เออ ผมก็งงเหมือนกัน
อา อาจจะเป็นแผนของคุณคุคิง
ใช่ครับ
เป็นผมเนี่ย
อาจจะระเบิดใส่โป๊ะโปะวางสัก่เหลืออีกสิบก็ได้
ใช เป็นผมไม่กดใส่ดอนเลย เพราะว่ายังไงดอนก็ต้องเอามาตีอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
โหแล้วคุณอิงไม่มีนกจั่วอย่างนี้ลงเป็นลิซาโดะเลยครับผมค่อนข้างยากลำบาก
อืม ใช่แล้ว
โหแล้วมีโยนัวครับผม แต่ไม่มีผี
ซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณอิงจะทำได้ไหม ถ้าโตพีเจียดได้เนี่ย คือเกมเปลี่ยนเลยครับ แต่ทีนี้คุณอิงมีลอสวีเปอร์มีนันจโม ถ้านันจโมไปเนี่ย ทางคุณอิงคุณคิงจะเหลือสองเลยนะ
ใช่ครับผม
เพราะคุณคิงไม่ได้ลงอีกตัวก็คือเรเดียนลิซาดอน
ใช่แล้วตอนแต่ว่าคุณคุณคิงเนี่ยมีตัวตีรองแล้ว
ใช่ใช่
คือไม่ยาก
เขาน่ะ คุณคิงอ่ะเหลือแค่บอสใบเดียว
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ยังไงดี
โอ้แล้วเหมือนตอนนี้
โอ้คุณคิงหัวเราะด้วยความแบบ อื้อหืออ่าเนสบอลครับ
โอ้โหคุณอิงกดเป็นเนตบอลครับผม ดูเช็ค
หาเป็นอะไรดี
deck ครับผม คิดว่าไม่น่าเรียกตัวอะไรออกมาแล้ว
ใช่
เพราะว่าบอร์ดตอนนี้มันค่อนข้างโอเคแล้ว
ใช่ครับผม
โอ้โห แต่แบบคิดหนักอยู่เหมือนกันครับผม
อืม คิดหนักมันเป็นช็อตนี้ผมก็คิดหนักนะครับ
ใช่แล้วผม
เพราะว่าคือเขามีพีเจ็ดอะ
คือตอนเนี้ยคุณคิงถ้าโวผีเป็นโยนัวได้ก็คือกดใส่แล้วก็ตี ก็จะน็อกทันทีเลยใช่แล้ว
ตอนก็ตายเหมือนกันใช่ถ้ามีลูกอมอีกหนึ่งใบอ่าเป็นโยมาอ่าโยมาวารุ
ใช่ครับผม
อือฮึโอ้ยเรียกสลับไปสลับมาเนาะ
เหมือนกับจะต้องกดผีเหมือนกันครับผม
แต่ว่าเพิ่งลงมาครับ จะยังไงดี แต่ในมือมีจิตฟุ้งซ่านอ่า <laughs> จิตยึดติด <laughs> ผมว่าจิตฟุ้งซ่านเหมือนคุณเลย
อื มโอ้กดไพอาเลยครับผม เทคไพเพิ่มนะครั่บผม
อาเทคไปเพิ่มแล้วโจมตีครับหยิบสามหยิบ
ยี่สิบสามเลยครับผม
โอ้โห แล้วก็อ่ามาแล้วครับ ถึงคุณคิงครับคุณคิงไม่รอช้า
โอ้โหแล้วคุณคิงกด โวผีตีโอ้โหบอส
โว พีเจียดเลยครับ
โอ้โหพี่เจียดหยิบบอสเอาโลตอมมาครับผม
เอาโรตอมมาเลยครับ
โอ้โห
ตีเลยครับโอ้โหเป็น
จบเลยแมตช์นี้ สนุกมากครับผม
ใช่ครับเป็นศึกของเพื่อนนะครับผมนี่ติดไพ่
โอ้โหแต่แบบหินเขียวติดไพ่ตั้งแต่หยิบไพ่ใบสุดท้ายครับผม
คุณคิงก็หินเขียวติดไพ่เหมือนกันหรือเปล่า
โอ้โหของคุณอิงเนี่ยเป็นต้นไม้
เออ ต้นไม้ติดไพ่หินเขียวติดไพ่
ต้นโอ้โหต้นไม้หินเขียวด้วย โอ้โห
ใช่ โอ้โห
ถือว่าเกมดวงนะครับผมเกมนี้
ถือว่าคุณคิงมือดีกว่า
ใช่ครับผม
นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วผมติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับผม
ฝากติชมได้ โอเคครับ
จะมีมาให้ดูเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม